สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดเขาช้างนะครับที่กำลังโด่งดังในข่าวโซเชียลอยู่ตอนนี้ก็คือวัดเก่าวัดร้างนะครับอยู่ที่ด้านบนเนาะแต่เรายังไม่รู้นะด้านบนเป็นอย่างไรนะครับที่ตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของวัดร้างที่กำลังโด่งดังในโซเชียลนะครับก็เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูตรงนี้เป็นจุดที่สามารถขอโชคได้ท่านผู้ชมไปดูกันนะว่ามีอะไรบ้างอย่างไรบ้างตรงนี้ท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันด้านข้างองค์พระนะครับมีถ้ำอยู่ด้วยแต่เราคงไม่กล้าลงไปด้านล่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราจะส่องให้ท่านผู้ชมดูตรงนี้ก่อนนะมีพระองค์นี้จะเป็นลักษณะ ศิลปะของพระคล้ายๆกับทางกะเหรี่ยงหรือว่าพม่านั่นเองท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ท่านผู้ชมตรงนี้นะถ้ามากลางคืนแบบดูวังเวงนะผมว่าเหมือน มันลักษณะเหมือนคล้ายอสุรกายยืนอยู่สามสามตัว เนาะ น่ากลัวอยู่เหมือนกัน นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นพระ โบราณเก่าแก่ท่านผู้ชม นี่นะครับที่ผมบอกว่ามีศิลปะคล้ายกับชาวพม่าเนาะทำไมถึงทำไมถึงพูดอย่างนั้นเพราะว่า พระเขาทำเป็นสีขาวแต่หน้าหน้าไม่เหมือนพระไทยท่านผู้ชมดูสวยมากเลยนะ ผมชอบมากเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาส่อง โชคให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้นะครับว่าจะมีเลขอะไรเนาะตามกำแพงด้านบนนี้มีเลขอะไรบ้างมาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันท่านผู้ชมบนนี้ผมรู้สึกเหมือนมีเลขอยู่พอสมควรนะครับมีเลขพอสมควร เนาะ เดี๋ยวดูกันท่านผู้ชมสาธุ เดี๋ยวเรามาจุดธูปไหว้กันท่านผู้ชม ตรงนี้พาท่านผู้ชมท่านมาขอโชคนะก็เดี๋ยวดูเลขตัวอื่นๆด้วยท่านผู้ชมมันมีเลขอะไรหรือเปล่านะ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ วันนี้มีโอกาสได้มาไหว้ วัดเก่าแก่เป็นศิลปะโบราณเก่าแก่นะผู้ชม ขอให้ พระผู้ซึ่งเป็นที่อยู่เก่าแก่แห่งนี้ขอให้มอบโชค หรือผีถ้ำทั้งตาทั้งหลายที่อยู่ท่าหน้าแห่งนี้ก็ขอมอบโชคแล้วก็มอบเลขชัดๆให้กับลูกหลานที่มาในวันนี้ด้วยเด้อสาธุ เดี๋ยวเราจะมาส่องเลขให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับว่าตรงนี้จะมีเลขอะไรนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะมีเลขอะไรบ้างนะครับ เมื่อกี้นี้ในถ้ำท่านผู้ชมมีสิ่งที่ น่ากลัวอยู่ลึกลับท่านผู้ชมมาไปดูกันท่านผู้ชม
เลขตามองค์พระว่าจะ
อืม ไปดูเมื่อกี้นี้เดินมาเมื่อกี้เห็นคล้ายๆตรงนี้มีเลขนะ ตรงองค์พระตรงตรงอกเนี่ยตรงโน้นเห็นตรงนี้มันมีเลขอยู่
อกมันนูน
เนาะมันมันคล้ายๆคล้ายๆเลข
รอยรอยทองรอยทอง
มันเลขเก้าหรือเลขแปดสักอย่างเนี่ยตอนเนี้ย
รอยทองเป็นแปด
เนี่ย มันเหมือนเลขห้าหรือเปล่าห้าเก้าป่ะนี่ เนี่ย
ตรงนั้นนะผมเห็นเป็น รอยปิดทองเป็นเลขแปด
อืม มันเหมือนเลขห้าเก้าห้าแปดสักอย่างนี่แหละเออ ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูด้านในซึ่ง ด้านในเนี่ยจะมีความ น่ากลัวอยู่นะครับ
เป็นจอมปลวกไหมหรือว่าเป็นหลัก
เป็นจอมปลวกใหญ่มากท่านผู้ชม
เป็นจอมปลวกที่ขึ้นนะ
นี่ท่านผู้ชม
น่าจะเป็นพระสังกัจจายเนาะ
เป็นจอมปลวกที่น่ากลัวมากเลย เนาะขึ้นอยู่กับองค์พระเราไม่แน่ใจว่าทำไมถึงมีหุยนี่อะไรอ่ะ นี่อะไร
เป็นตุ๊กตา รูปปั้น
รูปปั้นหุ่นเนาะ
รูปปั้นหุ่นเขาเอามา ที่เขาเอามาปัก
เอามาทิ้งอย่างนี้เหรอ
วัด
นี่ก็จะเป็นพระเหมือนกันท่านผู้ชม
ซึ่งเดิมน่าจะความเข้าใจคือน่าจะเป็นรูปของพระสังกัจจายที่
เดี๋ยวท่านผู้ชมผมพาท่านผู้ชมเข้าไปดูตรงนี้นิดนึงนะ
ว่า ยัง ยังแบกเผาอยู่นะครับแล้วพอทิ้งร้างมาก็จะมีจอมปลวกครับขึ้น
ด้านในเป็นอะไร
เต็มองค์พระเลย
ด้านในนี้มีของทิ้งอยู่ด้วยนะเยอะแยะเลยนะ
เข้าไปดูข้างในกัน จะมีคนที่เขาจะมาจากนอกแล้วเอาของมาทิ้งนะครับ
เดี๋ยวไปดูตรงชายทัดอองนะชายทัดอองบอกว่าเห็นเลขแล้วท่านผู้ชม ไปดูเลขกันนะ สวัสดีบ่าวเอสด้วยนะครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสัดีครับ
บ ไปเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ อองเห็นเป็นเลขอะไรบ้าง
นู่นน่ะนู่นน่ะ
เฮ้ยเลขต่อกันเลยอะ เฮ้ยเลขต่อกันเลย
ห้าเก้าสามหรือห้าเก้าศูนย์นะ
เฮ้ยเลขต่อกันเลยว่ะออง
ใช่ไหม
เออ
ห้าเก้าสามหรือห้าเก้าศูนย์
ท่านผู้ชมดูตรงนี้นะนี่นี่
ห้าเก้าสามหรือห้าเก้าศูนย์
ผมจุดดูกันไหม
ดูทาง
น่าจะเห็นน่าจะเห็นคนละจุดกันแล้วมั้งครับ
อันนี้นะท่านผู้ชมที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นเลขนี่นะ ห้าเก้าหรือเปล่า
ห้าเก้าศูนย์หรือห้าเก้าสาม
ห้าเก้าศูนย์หรือห้าเก้าสามนะอองบอก
ไอ้ฝั่งนู้นกับฝั่งขวาเห็นปะ
เออจะไม่เหมือนเลขแปดอ่ะพี่เห็นตอนแรกอ่ะ เหมือนห้าเก้าแปด มันเหมือนห้าเก้าแปดเหมือนกันท่านผู้ชมดูดีๆนะ แสงมันไม่สว่างพอป่ะ เออมันเหมือนห้าเก้านะท่านผู้ชมตรงนี้เหมือนห้าเก้าชัดมากเลย เอาเนาะท่านผู้ชมได้ตัวหนึ่งแล้วตรงนี้นะครับเป็นห้าเก้าก็ได้ตรงนี้มีคล้ายๆมีเลขสามอยู่ตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับด้านริมนะ ห้าเก้าสามหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ฝั่งนู้นอ่ะสาม
มันเหมือนเลขสามหรือเลขแปดท่านผู้ชมริมนี้นะนี่นี่ อันนี้เลขห้าอันนี้เลขเก้าขึ้นมาชัดเลยนะท่านผู้ชมห้ากับเก้า
ห้าเก้าติดกันเลย
ก็จะตัวนี้มันมีลักษณะคล้ายเลขสามเหมือนกันเนี่ยสาม ห้าเก้าแปด สี่ตัวเลยท่านผู้ชม อืมโอเคเนาะ ได้หนึ่งจุดแล้วท่านผู้ชม
จุดจอมปลวก
อุ้ยเลขสามขึ้นตรงนั้นอีกแล้วนะ
แล้วนี่เก้าสาม
ฮะ
ตอนนี้ที่เห็นที่เห็นเยอะสุดเห็นเลขห้าเยอะสุด ห้าเลขสามจะเยอะสุดตามรอยเดินทางของปลวกนะครับ
ก็ปวกก็จะให้เลขได้เหมือนกันนะ
อืม
เออเพราะเราเคยส่องแล้วเลขเข้ามาหลายรอบเหมือนกันนะกระจอมปลวกอ่ะ ด้านนี้ก็จะมีเห็ดขึ้นปลวกด้วยท่านผู้ชมนะจะเป็นอย่างนี้
น่ากลัวเหมือนกันนะเพื่อนๆมันเอากุมารทองมันเอากุมารมาทิ้ง
อันนี้น่ากลัวมากเลยตรงนี้ เฮ้ยตัวตัวกุมารเหมือนเลขแปดหนึ่งเหมือนกันนะ
ถ้าเห็นเลขแล้วถ้าถูกเดี๋ยวซื้อองค์มาใหม่มาตั้งให้
อืม มันไม่ซื้อที่นี่ขึ้นมาแล้วถูกออกมาเหมือนที่อื่น <laughs> ที่อื่นก็เป็นแบบนี้ ฮะ
ยุงกัดจนคันเลย
เป็นลมพิษนะระวัง
ยุ่งเหรอ
เมื่อกี้อองบอกออง
ยุ่งคันแล้วนะ
ผ่านจาก
เอาท่านผู้ชมตรงนี้นะเราก็ได้เลขอยู่ที่เก้าห้าสาม
จากวัดไป
หรือ เก้าห้าแปด ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเดินทางไปอีกจุดหนึ่งท่านผู้ชมเนาะก็จะเป็นฝั่งนู้นเนาะแต่ว่าตรงนี้เราสรุปเลขตรงนี้ก่อนแล้วกันว่าได้เลขเป็น
เก้าห้า
เก้าห้าสาม หรือ เก้าห้าแปด
ตัวเก้าห้าศูนย์
หรือ เก้าห้าศูนย์ ด้วย หรือ เก้าห้าศูนย์ ด้วยสามตัวเนาะ
สามนะครับเก้าแปด
สำหรับวันนี้นะครับตรงคลิปอยู่ตรงเขา เขาช้างแห่งนี้เนี่ยซึ่งเป็นพื้นที่ที่กำลังดังในโซเชียลเนาะเราก็ลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะกับคลิปวิดีโอตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นจุดอื่นต่อท่านผู้ชมวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คนส่องเลขด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ไปท่านผู้ชม ว่าวแล้วก็ไป
นู่นเนี่ยที่สะพานตรงนี้ขึ้นไป
คือ มันเหมือนเป็นสิ่งลึกลับเหมือนกันแต่ว่าถ้าคนในชุมชนอาจจะไม่ได้รู้ว่ามันเป็น มันมันมีความลึกลับนะแต่ว่าสำหรับคนพื้นที่นอกท่านผู้ชมถ้าไม่เห็นแบบนี้ ก็อยากรู้อยากเห็นเหมือนกันว่าข้างบนมีอะไรเนาะ
ถ้าเมื่อกี้ที่ชาวบ้านบอกเราก็ผ่านไปผ่านมาประจำ
อืม แต่ว่าแม่ค้าอันนั้นบอกว่า ขึ้นได้แต่ว่าบันไดอ่ะมันเป็นที่แรกมันไม่มีบันไดไงนี่เขาทำบันไดมาให้แล้วนี่ไง ที่แรกเขาตะปีนเขาวันขึ้นไปใช่ไหมล่ะแต่เนี่ยเขามีบันไดเหล็กให้เขาก็เลยบอกว่าสามารถขึ้นได้แต่ว่าขึ้นไปทีละคน พอมาขึ้นตรงนู้นก็เป็นปูนแล้วไงมันก็เดินได้แล้วไงมันแค่ตรงนี้เองที่มันขึ้นไม่ได้อะ จะไปไหม
เราไม่แน่ใจว่าถ้าเราขึ้นไปเราจะถ้าเราไปออกในคลิปแล้วเราจะ โดนอะไรบ้างในเมื่อเขากั้นไปแล้ว
เขาก็คงขึ้นได้ไงแต่ว่าเขาว่าถ้าตกมีมีอันตรายเกิดขึ้นอ่ะเขาจะไม่เขาก็คงไม่รับผิดชอบอะไรอย่างงี้ไงเพราะว่าเขากั้นไว้แล้วไง
อันตรายห้ามเข้า เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูด้านนอกก่อน
ท่านผู้ชมดูต้นไม้ต้นนี้เหมือนเลขสองสองเก้า
เขาบอกต้นตะเคียนด้วยนะเขาเขา
สองเก้าเห็นไหม
อ่า
สองเก้าตรงนี้ชัดเลย ตรงต้นไม้เห็นไหมตรงนี้สองเก้า นี่บันไดนี่น่าขึ้นมากเลยนะ
น่าขึ้นมากนะแต่น่าขึ้นเพราะว่าเขาทำบันไดเหล็กไปแล้ว
จริงๆอ่ะตอนแรกมันไม่มีบันไดเหล็กไงเนี่ยเขามีบันไดเหล็กแสดงว่าขึ้นได้ไง เราจะลองไหม ฮะ มันมาแล้วนะ เสียดายมากเลยนะถ้าจะไม่ได้ขึ้นไปข้างบนอ่ะ เนี่ยท่านผู้ชมนะดังในโซเชียลนะแล้วก็เป็นสิ่งลึกลับเราน่าจะขึ้นไปเหลือเกิน
เราควรจะเป็นเยี่ยงอย่างครับเราแอบเขาขึ้นไปเดี๋ยวเราเดี๋ยวคนก็จะแห่ขึ้นไปตามเรา
อืม
ไว้เดี๋ยวเขาคงจะมาบูรณะแล้วก็จะเปิดให้เราขึ้นไป
ยุงเยอะมากเลย เดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นดีกว่าท่านผู้ชมหุ้ยตรงนู้นมีมีกระโจมคนนอนเหรอหรือไงเนี่ย ฮะ
บอกว่าข้างหน้ามีต้นตะเคียน
หุ้ยท่านผู้ชม
อ๋อนี่มีบันไดขึ้น
มันมีความเก่าแก่อยู่นะตรงด้านล่างนะ ดูดิ
วัดวัดไม่เละเลยนะครับวัดตั้งแต่
นี่ไงป้ายังมาหาเลย
บ้านบ้านอยู่แถวนี้เหรอฮะ
ป้า
อ๋อ
เดี๋ยวก่อน <laughs>
ป้าบอกทำก่อนข้างใน
เขาเข้าถ้ำได้ถ้ำลูกกอกไปปะล่ะ
ข้างในนี่เหรอ
อืม
ว่าตรงนี้มีต้นตะเคียน แล้วก็ป้าที่เราไปวัด
ใช่ มีต้นตะเคียนอยู่ด้วยท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามีเลขอะไรแล้วก็ด้านในเป็นถ้ำลูกกอกนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะ ฝนตกแล้วล่ะ จริงๆวัดอ่ะที่ร้างเพราะว่าเป็นที่ทับซ้อนกับ ป่าสงวนนะท่านผู้ชมนะเป็นแบบนี้นะ อันนี้ต้นตะเคียนอ่ะ เออ ต้นตะเคียนนะครับท่านผู้ชมใหญ่มากเลย เขาก็จะมีการมาขอโชคนะมีต้นต้นนู้นด้วยนะแล้วนี่ต้นตะเคียนนะครับท่านผู้ชม
เฮ้ยมีเลขเลยพี่
หืม
มีเลขอ่ะ
เห็นเหรอ
สามหก
ไหน
นี่ไง เลขสามเลขหก
เออว่ะ เฮ้ยไม่ใช่หกเลขสี่เปล่า เหมือนสี่เลย นี่นี่หก
ก็ต้องทาแป้งเราเรายังไม่ได้ไหว้เลยก็ไหว้ก่อนนะ
เออ น้ำแม่ร่วงหมดแล้วมึง แต่มีเลขคล้ายๆอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย เห็นเหมือนแปดหกอยู่แล้วท่านผู้ชม เหมือนเลขแปดเลขหกตรงนี้ เห็นไหมเงาดำๆท่านผู้ชมมันแปดหกอยู่แล้ว เห็นไหม ด้านนี้เป็นเลขแปดด้านนี้เป็นเลขหกนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมอยู่ที่วัดร้างนะครับที่กำลังเป็นกระแสในโซเชียลอยู่นะครับวันนี้ก็พาท่านผู้ชมท่านมาขอโชคอยู่ที่วัดร้างแห่งนี้นะครับอยู่ด้านในนะครับพอดีเจอคนในพื้นที่บอกว่าด้านในตรงวัดร้างแห่งนี้ด้านในเป็นถ้ำนะครับมีลูกกอกอยู่เป็นถ้ำลูกกอกของหลวงพ่ออะไรสักอย่างนะจำชื่อหลวงพ่อไม่ได้ท่านผู้ชมนะอยู่ด้านในเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูนะแต่ด้านหน้าท่านผู้ชมมีพี่ท่านหนึ่งเป็นผู้ชายเนาะเขาขี่รถผ่านมาเป็นคนพื้นที่เหมือนกันบอกว่าตรงนี้มีต้นตะเคียนใหญ่อยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะขอโชคกับเจ้าแม่ตะเคียนตรงนี้ด้วยท่านผู้ชมแล้วก่อนที่จะเข้าไปด้านในนะครับว่าตรงนี้เนี่ยมีความสวยงามนะถ้าจริงๆมองมองด้วยความที่มันเป็นของโบราณนะมันจะสวยมากเลยท่านผู้ชมเนาะ จริงๆไม่น่าเป็นพื้นที่ร้างได้นะเพราะว่าอยู่ติดกับพื้นที่ถนนใหญ่เนาะเดี๋ยวเราจะขอโชคกันตรงนี้ท่านผู้ชมแล้วให้กับท่านผู้ชมทุกท่านเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอย่าลืมติดตามรับชมคลิปวิดีโอของคนส่องเลขและช่องบ่าวเอสด้วยท่านผู้ชม โอ้ยเสียงฝนมาท่านผู้ชม
มาแล้วนะครับ
โอ้ยท่านผู้ชมในระหว่างที่เรา กำลังเปิดคลิปอยู่นะฝนตกลงมาอย่างแรงไงท่านผู้ชมตอนนี้
ตอนนี้เราอาศัยแม่ตะเคียนหลบร่มอยู่นะ
นะครับ
ใส่นี่ก็ได้
ขอละครั้ง
ฝนตกนะครับอย่างรุนแรงเลยนะครับตรงนี้ก็จะมีการขอโชคขอลาภอยู่นะ
มีชาวบ้านเดินบอกว่าแม่ตะเคียน ต้นนี้แม่นมาก
เออ เดี๋ยวขอหลบฝนก่อนนะท่านผู้ชม
ดูรอยมาเขาเลย ไม่เห็นอะไรเห็นเลขห้า เลขห้าตัวเดียวนะครับ
ด้านนี้นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมลองส่องอยู่ไกลๆนะครับ
ได้แป้ง แป้งเหมือนที่ใส่
ถ้าใครเห็นเหมือนผมจะเห็น
ท่านผู้ชมตอนนี้ฝนตกรุนแรงมากเลยแรงมากนะท่านผู้ชมดูดิ
เราอาศัย เป็นหอระฆังหอระฆังเก่านะครับหลบฝนอยู่
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะท่านผู้ชมแต่ว่าฝนตกลงมาในระหว่างที่เรากำลังจะจะถ่ายคลิปวิดีโอที่นี่นะแต่ก่อนที่เราจะมาเนี่ยมันมีมันมีช่วงที่ฟ้ามันครึ้มมาอยู่แล้วแหละ เนาะ
ตอนนี้เราเริ่มเปียกแล้วครับ
อ้าวแป้งแม่มาด้วยล่ะ โอ้ตอนนี้ท่านผู้ชมรุนแรงมากเลยนะครับ ดูนะครับ
ลมแรงมาก เพื่อนๆดูลมแรงมาก
ที่น้องถ่ายตรงนู้นโอ้โห
เราจะชั่งใจอยู่ว่าจะเข้าไปหรือเปล่า
เรายังไม่กล้าเข้าไปในถ้ำนะเพราะว่า
น้ำ
กลัวว่าด้านในจะมีอะไรหรือเปล่านะก็จะแบบอาจจะ
ห้ามเรา
น้ำเอออาจจะห้ามเราเข้าไปหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะ
ห้ามเรา แต่ว่า
เพราะว่าฝนมาช่วงจังหวะพอดีนะครับ เรากำลังจะเข้าไปหาถ้ำ
ถ้ำลูกกอก
ลูกกอก ข้างในนะแต่ว่า
ซึ่งซึ่งถ้ำลูกกอกเนี่ยไม่มีในข่าวนะต้องบอกก่อนว่าไม่มีในข่าว
เออไม่มีไม่มีในข่าว
คือชาวบ้านในคนในพื้นที่เขาบอกเรามา ซึ่งเราไปเจอเขาบังเอิญเจอเขาที่อีกวัดหนึ่ง
ใช่
เออแล้วเขาก็มาบอกเราตรงเมื่อกี้เขา
แล้วเขาก็วิ่งมาเมื่อกี้ด้วย
อ่า
เนาะ
แต่ตัวเขาไม่เรียกเรียกไม่จอด
ไปแล้ว เรียกไม่จอดหนีไปแล้ว
หนีไปแล้วเรื่องเราก็ไม่รู้
อองไม่เอาแป้งมาด้วยเหรอไม่เปียกหมดแล้วไม่ปิดปิดไว้ยัง ปิดไว้ใช่ไหม ท่านผู้ชมอันนี้อองถ่าย
มันก็เลย
อ่าไม่ใช่ถ่ายสิทาแป้งแม่ตะเคียนไว้นะฝนตกลงมาพอดีเราดูนะเผื่อมีเลขขึ้นนะท่านผู้ชมเนาะ
ซูมได้ไหมเนี่ย
อะไร เจออะไร
น่ากลัวมากคือเห็นเหมือน มันมันช่วงลมพัดเนี่ยเหมือนกับแบบ มีอะไรโผล่มาตรงนั้นเลยตรงบันไดขึ้นไปใช่ใช่ใช่
ตรงนั้นเหรอ ตรงช่องช่องดำๆนั้นปะ
โอ้โหท่านผู้ชมใช่ท่านผู้ชม
เฮ้ยมันไม่ใช่ถ้ำนะมันเป็นอะไรอ่ะมันเหมือนเป็นประตูอะไรสักอย่างเนาะ
เออเป็นเป็นบันไดขึ้นไปอ่ะ
นี่ท่านผู้ชมมันเหมือนเป็นประตูลึกลับอยู่นะเนี่ยนี่ไหม
ใช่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 เนี่ยครับเมื่อกี้เห็นเห็นตรงใบไม้ไหวอะครับ
เหรอ
อืมเห็นเหมือนจะเหมือนลิงหรือเหมือน
ไม่น่านะเพราะว่าตรงนั้นนะเมื่อกี้มองไปตอนแรกมันเป็นเหมือนกับ มันปิดนะแต่ถ้าเราเหมือนเป็นประตูลึกลับเหมือนกันเนาะ
เห็น
หรือว่ามันเป็นประตูลับแล
ไม่รู้สิครับเมื่อกี้เห็นเนี่ยนะครับทางเข้าอย่างเงี้ย
ท่านผู้ชมมันมีคล้ายๆบันไดด้วยนะตรงนั้นนะ
เป็นบันไดขึ้นไป
เห็นไหมเป็นบันไดขึ้นไปตรงนั้นเห็นไหมตรงช่องนั้นนะไม่แน่นะบนนั้นอาจจะมีพระอะไรหรือว่าตรงนั้นจะเป็นถ้ำถ้ำลูกกอก
น่าจะเป็นถ้ำนั่นแหละเนี่ยนี่ไง
เออ
ทำไมไม่ผมไม่ทำไมไม่ไม่ชัดเลยอะทำไมซูมไม่ชัดอะปกติหรือไฟไม่มี
มันเฮ้ยถ้ำนี่ว่า
ไก่ แต่ตรงจุ่ม
ฮะ
เฮ้ยท่านผู้ชมมันเป็นถ้ำด้านบน
เป็นถ้ำนี่ไงที่บอกเมื่อกี้เห็น
เฮ้ย ถ้ำลูกกอกเปล่าบนนั้นเปล่าวะ
ที่ผมเห็นแวบๆอะคือเห็นตรงเนี้ยเมื่อกี้ขนลุกเลย
เฮ้ยลูกกอกเปล่าวะ
เห็นออกมาก็เราแล้วเราเราคิดเรามองว่าอาจจะเป็นลิงเพราะว่าลิงที่นี่ลิงเยอะไง
เออแล้วลิงมันอยู่บนนั้น
เออใช่
ลิงอาจจะหลบฝนอยู่ในถ้ำก็ได้นะ
ใช่ใช่ใช่เป็นถ้ำนะครับ
ที่เทียบนะ
เราเดี๋ยวเราจะให้ คนสองเลขขึ้นไปแล้วเราจะรอข้างล่างเนาะ
<laughs>
ดีไหม
เหรอเฮ้ยจริงๆอ่ะเขาอาจจะปิดช่องนั้นหรือเปล่าเพราะว่าข้างบนอาจจะเป็นช่องว่างไงเนี่ยตรงนี้อาจจะไม่ใช่บันไดไงก็ทำช่องปิดเฉย
คือถ้าฝนไม่ตกเราจะขึ้นไปให้นะครับแต่ว่าถ้าวันนี้
ๆเออ
ถ้าวันนี้ยังไงเราไม่ได้ขึ้นเดี๋ยววันวันหน้า มันเป็นทางผ่านเราจะมาเราจะมา
ไม่ เดี๋ยวเราลองขึ้นไปตรงนี้ดูก่อน ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะ
ก็จะมีเศษใบไม้เยอะมากนะครับตอนนี้เราก็พยายามใส่รองเท้าเข้าไป
ไม่กล้าขึ้นไปหรอกอยู่ตรงไหนอะ เนี่ยช่องอยู่ตรงนี้ไง
ช่องอ๋อมันเป็นช่อง
ช่องปิด
เป็นช่องปิดแสดงว่าข้างในต้องมีอะไร
ข้างในอาจจะเป็นถ้ำไง
เออต้องเป็นถ้ำเป็นช่องช่องระบายอากาศครับเป็นช่องปิดระบายอากาศ
แต่เขาปิดไว้แล้ว
ใช่
ที่เราเห็นเห็นข้างบนนู้น
เฮ้ย ได้ยินเสียงปะ
ฮะ
ดังปกอะไรไม่รู้อะเหมือนโดนมีคนเคาะอะไรสักอย่าง
โอ้
น่ะ
น่ะ
น่าใช่
เลย
เฮ้ยเสียงเหรอวะ
ผมว่า
เออ
เออได้ยินแล้ว
ต้องไปให้รู้
ต้องเสียงนี้นะ
กลางวันบ้าทั้งค่ำเลยดิ เมื่อกี้มีเสียงคนเหมือนคล้ายๆเคาะกระป๋องนะท่านผู้ชมอยู่ฝั่งนี้นะไม่แน่ใจอาจจะเป็นน้ำก็ได้นะน้ำตกลงกระป๋องก็ได้นะ
น้ำฝน
ฝนตกอยู่ไง
ตกเยอะแล้วฝนตก
พวกนี้มันเนี่ยข้ามเนี่ย
เออ ฮะ นี่ถ้ำเหรอไม่ใช่มั้ง
น่าจะเป็นก็เนี่ยเป็นเป็นเป็นของเนี่ยแหละเป็นที่เราสร้าง ไว้เก็บของไว้เปล่า
ไม่ใช่ถ้ำนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นถึงถึงสร้าง แต่เขาสร้างติดกับ
เว้ย
อะไร
ตุ๊กแก
เขาเหรอ แรงมากใช่ใช่
มากเลยท่านผู้ชมดูดิ นี่นะฝนตกแรงมากเลยพร้อมกับเลขที่เราได้ วันนี้จริงตรงใจที่จะมาหาตรง
ตรงนี้
แม่ตะเคียนเลยโดยตรงเลย นะครับเมื่อกี้นี่นะครับ แต่ว่าตอนนี้เลขไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าดูรู้สึกว่าฝนจะน้ำฝนจะตกมาเปียกแม่ตะเคียนหมดแล้วนะนี่คือแม่ตะเคียนที่เราลงลงแป้งไว้ท่านผู้ชมอยู่ตรงนั้นน่ะ เออวันนี้เราก็เลยขึ้นมาอยู่บนศาลาตรงนี้นะ จริงๆอะถามว่ามันน่ากลัวไหมสถานที่
น่ากลัวนะ
มันมันเป็นความลึกลับเป็นความร้างนะแต่ถ้าคนในพื้นที่ผมว่าเขาคงไม่กลัวหรอกเพราะว่ามันไม่ได้ร้างด้วยด้วยอาถรรพ์อาคมอะไร
หลังไม่มีคนอยู่
เนาะ มันร้างเพราะมันไม่มีคนอยู่เท่านั้นเองท่านผู้ชมอืมอองเป็นไงกลัวไหม
กลัว
กลัวไปไหนอะ
ไปดูเลขแม่ตะเคียนเดี๋ยวขึ้นรถ
จะส่องยังไงเห็นเรา เห็นเหรอ
เห็นดิ
คือบอกไม่เห็น
ฮะ
ตอนนี้เห็นที่เป็นรอยนะครับเป็นเจ็ดศูนย์
หุ้ยมีเลขขึ้นจริงๆนะ
ขึ้นขึ้นเลขขึ้น
เลขขึ้นจริงนะท่านผู้ชม
อ่าเลขขึ้น เอาดูในกล้องที่เท่าไหร่ เจ็ดหกนะเจ็ดศูนย์
มันเจ็ดแปด
อ่า
เจ็ดแปด
เอาเป็นเจ็ดแปด
แต่ฝนตกหนักมากเลยท่านผู้ชมก็ ยังไงดี
เป็นยังไง
เนาะ หรือจะฝากติดกับท่านผู้ชมไว้ก่อนในรอบหน้าเราจะมา
เดี๋ยวขอตรงนี้ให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 ้เพื่อนๆดูเลขก่อน นี่พยายามเก็บให้แล้วนะฮะแต่ฝนมันตก
นี่นะท่านผู้ชมนะ
ชัดแต่ชัดอยู่นะ
ฝนก็ตกนะครับก็ พยายามส่องเลขให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าเป็นเลขอะไรบ้างเนาะ
ชัดแต่ว่าเอาเป็นเจ็ดแปด
เออ
เดี๋ยวเพื่อนๆช่วยดูแล้วกันเนาะเดี๋ยวผม ถ่ายไปให้นะ
โอ้ยเลขแปดชัดมากท่านผู้ชม เลขแปดนะครับขึ้นชัดมากๆเลยนะครับ
ข้างล่างเห็นสามห้านะเว้ย เอาเห็นไหมสาม
มีเก้ามีแปด
ข้างล่างเห็นห้าชัดอ่ะ
มีเก้ามีแปดตรงนี้ท่านผู้ชมมีแปดอยู่เห็นไหมเห็นไหมมีเลขแปดอยู่ตัวนึงตัวกลางๆเห็นนะผมส่องชี้ให้ท่านผู้ชมไปดูไม่ได้นะมองสังเกตเอานะท่านผู้ชมเนาะด้านบนมีเลขเก้าหนึ่งตัวนะครับด้านบนมีเลขเก้าด้วยหนึ่งตัว เนาะ มันก็มีความเป็นแปดนะครับมีแปดมีห้า
เอาลองสองแม่ตะเคียน ยักษ์
มีแปดมีห้ามีเก้าท่านผู้ชม ว่าตอนนี้เปียกหมดแล้วครับท่านผู้ชมผมเข้าเข้าไปข้างในก่อน
อย่าชนแล้วนะอย่าชนแล้วนะ
เปียกเปียกเปียก ฮะ
ข้างล่างใช่ไหมที่เห็นแปดห้าเก้าเนี่ย
มันมีเลขแปดอยู่ตัวเล็กเองเออแต่สวยมากเลยเลขแปด ท่านผู้ชมดูดิตอนนี้ฝนตกลงเลย นี่ดิ
เดี๋ยวเราหาเลขตรงนี้ให้ให้เพื่อนๆอีกหนึ่งชุด
อันนี้เป็นหอระฆังข้างข้างทางนะก็อาศัยหอระฆังหาเลข <laughs> ก็หวังว่าจะได้ให้ท่านผู้ชมได้รับโชคเนาะเราก็ไม่รู้จะป่วยหรือเปล่าตอนนี้เปียกหมดแล้วตอนนี้
สูงมาก ต้องถ่ายที่กูนี่
นี่ท่านผู้ชมเห็นเลขแปดไหมนี่
ชัดมากเลยนะครับ
เลข นี่เลขแปดนี่นี่
ได้แปดชัดมากเลยนะครับ
เลขแปดแปดศูนย์หรือเปล่าอ๋อมันออกเพิ่งออกไปเองอะแต่ขึ้นอีกอะท่านผู้ชมแปด
ข้างบนเป็นหกอ่ะ
นี่เลข นี่เลขสองป่ะเนี่ยเลขสอง สองแปดศูนย์หรือเปล่า
เดี๋ยวให้เอาลองศาสตร์เอาเอาเอารูปแป้งแม่หน่อย
ไม่ออกแล้ว
แอดแอดแอดพี่พลพี่พล
ครับ
น้ำหอมคุณเนี่ย
โอ้ใช่แม่ชอบน้ำหอม
เออ คุณมีน้ำหอมนี่ เออ
อยู่ในรถ อุ้ยเลขหกขึ้นนี่
อ่า
ท่านผู้ชมนี่อุ้ยสองหกหรือเปล่านี่ เอ๊ะเห็นไหม
เห็นเห็นสองหกเหมือนกัน
สองหก
ชัดชัดชัด
ไม่มีเป็นชิ้นเป็นอันเลยท่านผู้ชมฝนก็ตก
เดี๋ยวพยายามจับจับจับเลขสักหนึ่งหนึ่งชุดนะให้เพื่อนๆเนาะ
เนาะ เออ
ไหนก็มาเจอแม่ตะเคียนละ แม่ตะเคียน
โอ้ยอันนี้ฝั่งนี้เลขเยอะกว่า
อ่า
แม่ตะเคียนขอหยุดเลยเด้อแม่ตะเคียนหยุดเลยหยุดเลย
เลขใหญ่มาก
ขอสักเลขหนึ่งนะครับ
เลขสาม
เออใช่
เลขเลขแปดเลขสาม
สาม
อ่า อ่า
เป็นเงาขาวๆ
อ่าใช่ครับอันนี้ อันนี้ข้างบนเป็นเลขสามนะครับ
ข้างบนตรงไหนนะข้างล่างนี่เลขสาม
ข้างล่างเลขสาม
นี่ครับข้างล่างเป็นเลขสามสามสามชัดเนาะ
นี่ดูหนึ่งหกสาม ข้างล่างหกสาม
ฮะหกสามเหรอเฮ้ยหกศูนย์สาม นั่นตัวนั้นเงาขาวๆนั่นเป็นหกหกศูนย์สาม หรือสามอันนั้นก็สามเก้านะเอะออง
ทำไมเวลาจะกลับปุ๊บฝนหยุดเลย
แม่บอกว่านี่มาถ่ายที่กูนี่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 
พอดีหน้ากล้องมัวหมดเลยท่านผู้ชมตอนนี้นะ
แม่ขอทั้งชุดหนึ่งเดี๋ยวผ้าเจ็ดสีมาให้เลยเอา
ตอนนี้เราเห็นห้าหกสาม
ถ้าอยากเห็นจะจะก็ต้องหกไกลๆ
เอาเอาเอาที่หน่อย
ต้องเห็นแบบนี้เราก็ เนี่ยดูนะ
อ่า
ห้าใช่ไหม
อ่าห้า
หก
หก
สาม
อ่าเห็นเหมือนกันแต่มีห้อยข้างล่างอีกตัวหนึ่งไง
ห้าหกสามเราเห็นไหมเนี่ยห้า
ห้าหกสามแต่ข้างล่างมันมีอีกตัวหนึ่งตรงสาม
สาม
เอาท่านผู้ชม
ไม่ได้เลย
ในเมื่อ
แรก
ยังไม่ได้แป้งนะเราต้องลงน้ำหอมท่านผู้ชมมอมน้ำหอมมงคลนะครับก็อาจจะเป็นเลขนำโชคสำหรับสำหรับผู้ชมทุกท่านก็ได้นะ แม่อาจจะชอบนะท่านผู้ชมเนาะสาธุ ตรงไหนดีเนาะสาธุสาธุ จะพรมตรงไหนดีอะ
ตรงนี้เห็นเลข ห้าสิบอุ้ย มีเลขเก้า
แม่ขอเลขชัดๆนะแม่นะสาธุ ได้แน่ท่านผู้ชม ลองดู ตาจะได้ไหม ตาจะได้เลขไหมสาธุสาธุแม่
ยังเห็นชุดที่ที่แพทย์อองบอกอยู่นะ
ฉัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุมอบเลข เด็ดๆให้ลูกหลานแม่นะเออ ถ้าถูกงวดหน้าเดี๋ยวจะเอาผ้าสามสีมาผูกนะแม่เนาะ เอาสามหรือเจ็ดสีดีเอส
ขอเจ็ดแล้ว
ขอเจ็ดไปแล้วเหรอ
ขอเจ็ดไปแล้ว
มาเลยแม่
แปดเจ็ดห้า
ฮะ ไหน
นี่
แปดเจ็ดห้าเลยเหรอ นี่ไง
อันนี้เหมือนเลขแปดเห็นปะ
เออเมื่อกี้เนี่ยน้ำหอมฉีดตรงนี้ไงเอาแป้งลงดีๆดิ
แป้ง
มันไม่หมดโอ้โห ผู้ชมก็คือตรงที่ออง เบาๆดิอย่าถูขนาดนั้น
ไม่ถูนี่แปด เลขเจ็ด
เลขห้า
ห้า อันนี้ก็ห้าเจ็ดแปดอยู่ห้าเจ็ดแปด
อันนี้นี่ก็ห้า
มันมีสองชุดเนาะห้าเจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดห้าอยู่ข้างหลังอีกชุดหนึ่งนะ
อ๋ออุ้ยห้าเจ็ดนี่ไง
ห้าเจ็ดเลย
ท่านผู้ชมนี่คือห้าเจ็ดนี่ชัดเลยห้ากับเจ็ด
แต่ข้างบนนี่เลขแปดเห็นปะ
ชัดเลย เออเห็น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 ถ้า
เห็นปะ
ถ้าเงาไม่ลงมาก็เป็นเลขแปด
เวลาเวลาเวลาปิดน้ำปุ๊บอะมันจะหายเลย
เออเป็นเลขแปดเลย
อ่ะ
เออเออเออ
มามามา ห้าเจ็ดแปด ไม่นานปะ
แปดห้าเจ็ดนะท่านผู้ชม
แปดห้าเจ็ด
อืมแปดห้าเจ็ดชัวร์ สองตัวท่านผู้ชมห้ากับแปด โอ้ยได้แล้วแหละ เนาะตรงนี้แหละท่านผู้ชมสรุปไปเลย
ใช่สรุปแล้วนะครับ
แปดห้าเจ็ดนะครับ
สำหรับแม่ตะเคียนนะครับก็จะเป็นแปดห้าเจ็ด
อันนี้เอาเป็นว่าถ้าใครเห็นเลขอะไรที่ชัดเจนก็ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันท่านผู้ชมเนาะฝาก กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับคนส่องเลขกับบ่าวเอสคนใหม่นะ วันนี้ต้องปังแน่ๆท่านผู้ชมเลขนี้เข้าแน่ๆนะ มาไกลถึงราชบุรีเลยนะครับวัดร้างแห่งนี้นะครับขอให้ได้รับโชคนะแม่ตะเคียนนะ สาธุสาธุสาธุ
ห้าแปดเจ็ด นี่ชัด
อ่ะท่านผู้ชมนี่นะเรา ถ่ายท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับก็เป็นแปดห้าเจ็ดเนาะสรุปเลขตามนี้เลยนะท่านผู้ชมที่เห็นเนาะเป็นแปดเป็นห้า
เจ็ด
เป็นเจ็ดนะครับตรงนี้ก็ขอนแม่ตะเคียนเนาะก็จนแล้วจนรอดในการหาโชคของพวกเรานะก็ได้เลขนี้ไปฝากท่านผู้ชมทุกท่านเนาะ ฝนหยุดพอดีท่านผู้ชม สังเกตจากถนนแล้วกันนะท่านผู้ชมฝนหยุดเลยนะ เราบอกว่าเราจะกลับแล้วแม่เลยบอกฝนหยุดเลย แม่คงจะห้ามไม่ให้เราขึ้นไปแหละท่านผู้ชมเมื่อกี้ ด้านในนู้นนะท่านผู้ชมที่เรียกว่าจะเข้าไปด้านในนู้นนะ แต่ตอนนี้ไม่ต้องเข้าละเพราะว่ามืดมาก เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมากันใหม่
มากลางวัน
มากลางวันแล้วกันเพราะว่ากลางคืนนี่ เอาจริงๆวังเวงจริง
แปดห้าสามมาพี่แปดห้าสาม
หืม
นะครับตุ๊กแกเมื่อกี้
อืม
เห็นปะ
เฮ้ย
แปดห้าสามเลยวะ แปดห้าสามมาเลย
มันแปดสามเจ็ดนะ
แปดห้าสามเลย
ไปเถอะปะ ลาแม่ตะเคียนซะ
แปดห้าสาม
แปดห้าสามเหรอ
อ่ะถ่ายถ่ายหน่อย
แปด แปดห้าสาม
แปดห้าเจ็ด
แต่ผมเห็นเป็นแปดสามเจ็ดนะท่านผู้ชมนะแปดสามสามแปดสามเจ็ดแต่ออกเห็นแปดห้าสามเนาะโอเคนะท่านผู้ชม